ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดอีกแล้วบิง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 มาหาพ่อซอมบี้ระบาดเออไอ้หนี พี่ไบร์ทอะ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอยู่โน่นไปมาเร็วไป ไปมาไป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  ไป เฮ้ยพี่เบสมาเอ้ามากันหมดเลยไปเร็วหนี หนี ทุกคนทุกคนหยุดก่อนตอนนี้ซอมบี้เต็มไปหมดเลยเราหนีไม่ทันแล้วล่ะเราต้องขี่ม้า ขี่ม้าหนีซอมบี้
หรือว่าเราจะ
นุ่นเราขี่ม้าไบค์ครับพร้อมไหมครับตอนนี้น้องไบค์ขึ้นมาอยู่บนม้าแล้วทุกคนพี่เบสมาเร็วพี่เบสบอสมาเร็วเราต้องหนีซอมบี้กันแล้วเอาละครับเราจะพาพี่ไบค์หนีด้วยการขี่ม้าไปแล้วพี่ไบค์ไปเลยเฮ้ยเร็ว วิ่งเร็ววิ่ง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 ทุกคนวิ่งแล้วซอมบี้มาแล้วบายไปขี่ม้าต้องไปควบแรงๆเลยบาย ไปควบเลยไปควบควบควบนั่นไงซอมบี้เดินตามม้ามาเต็มไปหมดเลยทุกคน บอสบอสเหนื่อยแล้วเหรอ ทุกคนน้องบอสหมดแรงแล้วน้องบอสอยากขี่ม้าบ้างพี่ไบร์ทลงได้ไหม ลงได้ไหมผัดกันเดี๋ยวให้น้องบอสขี่ม้าหน่อยเอาละครับบอสขึ้นม้าแล้วครับทุกคน เอาละครับน้องบอสขี่ม้าครั้งแรกในชีวิตบอสบอสบอสซอมบี้มาบอสซอมบี้มาข้างล่างเร็ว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  บอสมองทางนี้หน่อยมองทางนี้หน่อยเป็นยังไงรู้สึกยังไงครับ กลัวเหรอไม่ต้องกลัวนี่ม้าเขาใจดีม้าตัวนี้มีชื่อไหมครับ
ครับชื่อมารวย
น้องมารวยโอ้โหดูผมตั้งด้วย ทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนตอนนี้น้องบิงเหนื่อยแล้วอะบิงไหวไหม โอ้ยน้องบิงเหนื่อยมากวิ่งหนีซอมบี้มาหนึ่งชั่วโมงแล้วถึงเวลาที่น้องบิงจะต้องขี่ม้าแล้วนะครับโอเคไหมไปน้องบิงขึ้นม้าครับไป โอเคตัวเล็กนะดีเลยม้าไม่หนัก